แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต BDMS ขยายธุรกิจไปยังกัมพูชาและเวียดนาม BDMS วางแผนที่จะขยายการดำเนินงานไปยังกัมพูชาและเวียดนามด้วยการเปิดโรงพยาบาลใหม่และการเข้าซื้อกิจการที่มีอยู่เดิม การขยายธุรกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ BDMS ในการก้าวขึ้นเป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ BDMS ร่วมมือกับบริษัทในสหรัฐอเมริกาเพื่อพัฒนาวิธีการรักษามะเร็งรูปแบบใหม่ BDMS ร่วมมือกับบริษัทออนโคอิมมูนในสหรัฐอเมริกาเพื่อพัฒนาวิธีการรักษามะเร็งแบบใหม่โดยใช้การบำบัดด้วยภูมิคุ้มกัน เทคโนโลยีของออนโคอิมมูนขึ้นอยู่กับการใช้ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็ง BDMS รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 แข็งแกร่ง BDMS รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 แข็งแกร่ง โดยมีรายได้เพิ่มขึ้น 15% เมื่อเทียบเป็นรายปีและกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 20% การเติบโตของบริษัทได้รับแรงหนุนจากความต้องการบริการด้านสุขภาพที่แข็งแกร่งทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ BDMS ลงทุนในเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ BDMS ลงทุนในเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ เช่น การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อปรับปรุงคุณภาพและประสิทธิภาพของบริการด้านสุขภาพ BDMS ขยายบริการการแพทย์ทางไกล BDMS กำลังขยายบริการการแพทย์ทางไกลเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการด้านการรักษาพยาบาลได้มากขึ้น บริการการแพทย์ทางไกลช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์ได้จากระยะไกล โดยใช้การประชุมทางวิดีโอหรือเทคโนโลยีอื่นๆ BDMS ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการดูแลสุขภาพ BDMS ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการดูแลสุขภาพจากองค์กรต่างๆ รวมถึง Joint Commission International และ Global Healthcare Travel Council โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต BDMS ขยายธุรกิจไปยังกัมพูชาและเวียดนาม BDMS วางแผนที่จะขยายการดำเนินงานไปยังกัมพูชาและเวียดนามด้วยการเปิดโรงพยาบาลใหม่และการเข้าซื้อกิจการที่มีอยู่เดิม การขยายธุรกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ BDMS ในการก้าวขึ้นเป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ BDMS ร่วมมือกับบริษัทในสหรัฐอเมริกาเพื่อพัฒนาวิธีการรักษามะเร็งรูปแบบใหม่ BDMS ร่วมมือกับบริษัทออนโคอิมมูนในสหรัฐอเมริกาเพื่อพัฒนาวิธีการรักษามะเร็งแบบใหม่โดยใช้การบำบัดด้วยภูมิคุ้มกัน เทคโนโลยีของออนโคอิมมูนขึ้นอยู่กับการใช้ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็ง BDMS รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 แข็งแกร่ง BDMS รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 แข็งแกร่งโดยมีรายได้เพิ่มขึ้น 15% เมื่อเทียบเป็นรายปีและกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 20% การเติบโตของบริษัทได้รับแรงหนุนจากความต้องการบริการด้านสุขภาพที่แข็งแกร่งทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ BDMS ลงทุนในเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ BDMS ลงทุนในเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ เช่น การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อปรับปรุงคุณภาพและประสิทธิภาพของบริการด้านสุขภาพ BDMS ขยายบริการการแพทย์ทางไกล BDMS กำลังขยายบริการการแพทย์ทางไกลเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการด้านการรักษาพยาบาลได้มากขึ้น บริการการแพทย์ทางไกลช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์ได้จากระยะไกล โดยใช้การประชุมทางวิดีโอหรือเทคโนโลยีอื่นๆ BDMS ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการดูแลสุขภาพ BDMS ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการดูแลสุขภาพจากองค์กรต่างๆ รวมถึง Joint Commission International และ Global Healthcare Travel Council โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน AWC ขยายธุรกิจไปยังเวียดนามและกัมพูชา AWC วางแผนที่จะขยายการดำเนินงานไปยังเวียดนามและกัมพูชาด้วยการเปิดโรงแรมใหม่และซื้อกิจการที่มีอยู่เดิม การขยายธุรกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ AWC ในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำผู้ให้บริการด้านการบริการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ AWC ร่วมมือกับ Marriott International เพื่อพัฒนาโรงแรมใหม่ AWC ร่วมมือกับ Marriott International เพื่อพัฒนาโรงแรมใหม่ในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือครั้งนี้จะทำให้ AWC สามารถนำเสนอแบรนด์โรงแรมและบริการที่หลากหลายให้แก่ลูกค้าได้กว้างขึ้น AWC รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 ที่แข็งแกร่ง AWC รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2566 ที่แข็งแกร่งโดยมีรายได้เพิ่มขึ้น 12% เมื่อเทียบเป็นรายปีและกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 15% การเติบโตของบริษัทได้รับแรงหนุนจากความต้องการโรงแรมและการค้าปลีกที่แข็งแกร่งทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ AWC ลงทุนในเทคโนโลยีที่ยั่งยืนใหม่ๆ AWC ลงทุนในเทคโนโลยีที่ยั่งยืนใหม่ๆ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์และวัสดุรีไซเคิล เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการดำเนินงาน AWC ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการบริการ AWC ได้รับรางวัลความเป็นเลิศด้านการบริการจากหลายองค์กร รวมถึง World Travel Award และ Thailand Tourism Award โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน